พร้อมนะครับอ่ะเชิญ
โอเคนะครับคำถามซองพิเศษนะครับซองที่3ข้อที่1นะครับ หากผู้ปกครองฝ่ายหญิง กล่าวคำเสนอว่า ถ้าหากบุตรสาวของฉันเรียนจบในปีนี้ฉันจะแต่งงานท่านกับนางนะครับผู้ปกครองฝ่ายหญิงกล่าวคำเสนอว่าถ้าหากบุตรสาวของฉันเรียนจบในปีนี้ฉันจะแต่งงานท่านกับนางฝ่ายชายก็กล่าวคำสนองว่าฉันรับการแต่งงานกับบุตรสาวของท่าน ข้อตกลงการแต่งงานนี้ถือว่าใช้ได้หรือไม่จงอธิบาย
ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีการนำไปเกี่ยวอะไรนะ ผู้ปกครองฝ่ายหญิง
การเรียนจบ
หากเรียนจบในปีนี้ เพราะมีการนำไป ผูกกับเงื่อนไข ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะมีการนำไปผูกกับเงื่อนไข
เพราะ
เพราะอะไรอะ
ต้องอธิบายเขาบอกจง
10 วิ เพราะ
เพราะว่า อะไรการแต่งงานมันต้องถือแค่อะไรปะ ทันที
หมดเวลานะครับได้5คะแนน เพราะ ว่าหนึ่งในเงื่อนไขของข้อตกลงการแต่งงานเนี่ยคือจะต้องบรรลุผลในทันทีนะครับแต่เนื่องจากมีการนำไปเกี่ยวพันกับการเรียนจบในปีนี้นะครับมันเลยทำให้ข้อบังคับเนี่ยร่นออกไปในอนาคตมันจึงไม่บรรลุผลในทันทีนะครับซึ่งมันเป็นการขัดเจตนารมณ์ของข้อตกลงในการแต่งงานนั่นเอง นะครับได้5คะแนนนะครับคำถามข้อสุดท้ายนะครับในซองคำถามข้อที่2การหย่าของคนเมานะครับการหย่าของคนเมาเนี่ยมีทั้งสำเร็จผลและไม่สำเร็จผลนะครับจงอธิบายว่าสำเร็จผลเนี่ยยังไงและไม่สำเร็จผลเนี่ยยังไง
ได้เดี๋ยวพอดีดาตอบตรงไม่สำเร็จผลไหม การหย่าของคนเมาที่สำเร็จผล ที่ไม่สำเร็จผลก็คือ พิจารณาดังกรณีต่อไปนี้คือเขา เมาด้วยกับการกินยาที่ไม่อาจเลี่ยงได้หรือเมาด้วยกับการถูกบังคับให้กินค่ะ
มีอีกมีอีก
แล้วก็ด้วยกับการถูกขู่บังคับ
อันนั้น
ให้เกิดอันตราย
อันนั้นข้อสอง
และถูกเทลงไปในท้องของเขาค่ะ
ครับอันนี้สำเร็จผลไหม
ต่อไหม
อันนี้สำเร็จผลไหม
อันนี้ไม่สำเร็จผลค่ะ
แล้วถ้าสำเร็จผล
ส่วนที่สำเร็จผล
ต่อเลยต่อ
คือการที่เขาตั้งใจที่จะดื่มสิ่งมึนเมาเข้าไปเองโดยที่เขานั้นก็เป็นผู้ที่ รอชีด
ใช่ครับได้แล้วครับ10คะแนนครับ
อะไรนะ
ก็คือให้พิจารณานะครับว่าการมึนเมาของเขาเนี่ยเกิดจากเขาเนี่ยยินยอม ทำโดยสมัครใจหรือไม่นะครับหรือถ้ามันเป็นการกินยาที่ตัวเขาเลี่ยงไม่ได้เนี่ยแล้วเขาเกิดอาการมึนเมาขึ้นมาเนี่ย ก็จะไม่เป็น ผลสัมฤทธิ์ในการหย่านั่นเองนะครับ
นักเรียนตอบถูกต้องได้10คะแนนรวม2ข้อได้15 คะแนนครับขอบคุณครับ
15 คะแนนนะครับ